MCOT Talk
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ MCOT Talk และช่วงนี้วันนี้เรามีประเด็นสัมภาษณ์ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังขาเป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับการบริจาคเลือด เนื่องจากช่วงนี้ก็ เรียกได้ว่ามีการขาดแคลนเลือดนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็อยู่กับ คุณน้อยนะคะ หรือว่าคุณวิชราวุธแก้วกล้าหาญนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ คุณน้อยค่ะ
ครับวิชาวุฒิทหารนะครับเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทยนะครับดูแลในเรื่องของหน่วย จัดหาโลหิตและก็งานประชาสัมพันธ์ของภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่12 จังหวัดสงขลา
ค่ะ
สภากาชาดไทยซึ่งภาค12เนี่ยจะดูแล7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่พัทลุงตรังไปจนถึงยะลาครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าอยู่ไหนคะ อยู่ที่ สำนักงานหรือว่าตอนนี้ออกหน่วยรับบริการอยู่คะ
ออกหน่วยครับตอนนี้อยู่ที่โลตัสสงขลาครับวันนี้เราจะอยู่ที่โลตัสสงขลา2วันวันที่28กับ29ครับตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผม
ค่ะ ก็ไปร่วมบริจาคกันได้นะคะ แล้วในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ มีมาตรการอย่างไรบ้างคะในการรับบริจาค
จริงๆแล้วมาตรการเรื่องของโควิดนะครับเราก็มีมาตรการเป็นเราเรียกว่าเป็นฉบับเรื่อยๆออกมาหลายๆฉบับแล้วนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องของการค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของการคัดกรองตัวผู้บริจาคเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ที่มาร่วมบริจาคเราก็จะมีแบบคัดกรองโลหิตนะครับในเรื่องของการซักประวัติอาการเจ็บป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ติดเชื้อโควิดหรือว่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเคยคลุกคลีกับผู้ป่วยหรือว่าเคยเป็นนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าจุดรับบริจาคอะไรเงี้ยครับค่อนข้างจะรัดกุมกว่าในช่วงปกติที่ผ่านมาอยู่พอสมควรเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วช่วงนี้เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีบ้างไหมคะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วย
ต้องเรียนตรงๆว่าช่วงนี้นะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงเวลาปกตินะครับเราจะไม่ขาดเลือดเพราะว่าในช่วงตั้งแต่เดือน
ค่ะ
มิถุนาไปจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยจะมีสถาบันการศึกษาที่เปิดเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็คือเปิดรับให้เข้าไปรับบริจาคโลหิตแต่ว่าคือตั้งแต่ปีที่มีโควิดที่ผ่านมานะครับตอนนี้สถาบันการศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยทั้งโรงเรียนขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นวิทยาลัยก็แล้วแต่เนี่ยปิดทำการเพราะน้องๆในเรียนออนไลน์กันหมดทำให้
ค่ะ
โลหิตของเราในช่วงนี้ถือว่าขาดที่ขาดทั้งปีจากที่ขาดเป็นช่วงๆอาจจะขาดแค่มีนาเมษาพฤษภาอันนี้คือขาดทั้งปีเลยเพราะว่าจากสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถไปเจาะเก็บในหน่วยงานปกติได้อย่างที่เรียนวันนี้เราอยู่ที่โลตัสสงขลาเพราะ
ค่ะ
เราสามารถออกได้เฉพาะหน่วยห้างที่ไปนั่งรอให้ประชาชน walk in เข้ามาหาเท่านั้นเราไม่สามารถเดินทางเข้าไปในหน่วยงานต่างๆเพื่อรับบริจาคโลหิตได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในการบริจาคเลือดแบบนี้ค่ะไปบริจาคได้ ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็อายุนี่มีจำกัดไหมคะ
การบริจาคโลหิตเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกนะครับตั้งแต่อายุ 17 ปีบริบูรณ์ไปจนถึง 60 ปีสำหรับการบริจาคโลหิตครั้งแรกนะครับไม่มีโรคประจำตัวน้ำหนักที่สามารถบริจาคได้จะต้องน้ำหนัก
ค่ะ
45 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ถึงบริจาคโลหิตได้ส่วนเรื่องของ
ค่ะ
เพศได้ทั้งเพศหญิงเพศชายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพศที่3อย่างที่เป็นประเด็นตอนนี้นะครับในสังคม
ค่ะ
ก็คือไม่สามารถบริจาคโลหิตได้คือกาชาดเนี่ยปฏิบัติตามหลักการแพทย์สากลนะครับซึ่งปฏิบัติเหมือนกันทั่วโลกเลยนะครับในเรื่องของข้อนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างขอถามนิดนึงค่ะในประเด็นเพศที่3เนี่ยเคยมีไปบริจาคบ้างไหมคะแล้วเราตอบเขาไปยังไงคะ
คือต้องเรียนตามตรงว่าก็มีเข้ามานะครับเพราะว่าการบริจาคเลือดเนี่ยเป็นแนวเป็นช่องทางหรือว่าเป็นทางเลือกในการทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่องทางหนึ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้เราไม่ได้กีดกันเรื่องของการเพศโน่นนี่นั่นอะไรแต่ว่ามันเป็นหลักปฏิบัติเกี่ยวกับ การป้องกันนะครับโรคติดต่อบางอย่างซึ่งแม้จะมีการป้องกันแต่มันก็สามารถติดต่อกันได้ก็เลยจะต้องมีการงดเว้นในกลุ่มบางกลุ่มซึ่งส่วนใหญ่ผู้บริจาคที่เดินทางเข้ามาหรือว่าจะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับเมื่อเราพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็
ค่ะ
จะมองเห็นถึงความสำคัญเพราะว่าสิ่งที่เราเดินเข้ามาบริจาคเลือดเราอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกก็คือการมอบ
ค่ะ
สิ่งที่ดีแล้วก็ความมั่นใจให้กับผู้ป่วยที่รับเลือดเราด้วยครับก็คือทั้งตัวของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและตัวของผู้บริจาคเองถ้าเกิดว่าเราทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็สามารถ มองข้ามผ่านบางเรื่องที่เหมือนจะเป็นการกีดกันอย่างจริงแล้วมันไม่ใช่เราแค่ปฏิบัติตามหลักการแพทย์สากลนั่นเองครับ
ค่ะแล้วในการบริจาคเลือดเนี่ยค่ะเราสามารถบริจาคบ่อยได้แค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้วการบริจาคโลหิตเราสามารถทำได้ก็คือ3เดือนครั้งนะครับก็คือนับ90วันก็สามารถบริจาคโลหิตได้1ครั้งนะครับโดยสามารถบริจาคก่อนวันครบกำหนดได้เนี่ย14วันก็คือ76วันแต่ว่าสามารถมาก่อนได้ในปีนึงที่เราสามารถบริจาคได้4ครั้งสามารถทำได้1ครั้งนะครับก็คือ90วันมาบริจาคเลือดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วไหนขอถามในกรณีตัวเองได้ไหมคะพอดีว่ามินเนี่ยอายุ25แล้วทีนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยประมาณ 46อะค่ะไม่ถึง47แบบนี้เราจะบริจาคได้ไหมคะ
ได้ครับอย่างที่ผมเรียนก็คือขั้นต่ำน้ำหนักจะต้อง 45 กิโลกรัมนะครับถึงสามารถบริจาคโลหิตได้แต่ทีนี้ก็คือขั้นตอนของการบริจาคเนี่ยน้ำหนักผ่านอายุผ่านทุกอย่างผ่านแล้วมันจะมีเรื่องของการถามคำถามสุขภาพการกินยารักษาโรคการทานยา
ค่ะ ค่ะ
ประจำตัวอาหารเสริม
ค่ะ
โรคที่เป็นอยู่อาการภาวะเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการวัดความดันโลหิตนะครับแล้วก็การเจาะความเข้มข้นของเลือดหรือว่าค่าฮีโมโกลบินซึ่งส่วนนี้จะมีปัญหากันเยอะก็คือจะไม่ค่อยผ่านเพราะมี
ค่ะ
ลักษณะของอาการชีพที่เมื่อก่อนเราเรียกว่าเลือดลอยนะครับก็คือค่าฮีโมโกลบินไม่ได้ตามมาตรฐานที่สามารถนำเลือดไปส่งต่อให้ผู้ป่วยได้อย่างผู้หญิงเนี่ยเราเอาที่
ค่ะ
2.5 ค่าฮีโมโกลบินนะครับผู้ชายอยู่ที่ 13 ก็อาจจะเจอซีดบ้างอะไรบ้างที่ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้แต่ว่าน้ำหนัก 47 สามารถบริจาคโลหิตได้นะครับลองมาเช็คความเข้มข้นของเลือดก่อนถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของเลือดได้ก็สามารถบริจาคได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริจาคที่ไหนบ้างคะหรือว่าทุกจังหวัดเลย
ตอนนี้จะบอกว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดทุกที่นะครับ
ค่ะ
เปิดรับบริจาคโลหิตอยู่สามารถเดินทางเข้าไปเลยหาดใหญ่ของเราสงขลาของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีตัวเลือกเยอะนะครับในเมืองสงขลาไปได้ที่โรงพยาบาลสงขลากยเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาราชการนะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่อันนี้เปิดทุกวันเลยไปได้เลยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลมอ.ก็ไปได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวันกันแล้วก็ในส่วนของภาคบริการโลหิตสภากาชาดจะมีที่ประจำก็คือ1ที่ทำการตรงควนลังทางไปมอรามนะครับแยกยลสเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ800
ค่ะ
เมตรอีกหนึ่งที่เป็นห้องรับบริจาคโลหิตอยู่ภายในที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เข้าไปอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นห้องรับบริจาคโลหิตอยู่แล้วก็จะมีห้องรับบริจาคโลหิตประจำอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสที่ห้องศูนย์ราชการนะครับเปิดเสาร์อาทิตย์จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่9ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเราปิดมาสักพักหนึ่งเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าวันที่9
ค่ะ
10นี้จะกลับมาเปิดปกติก็สามารถไปที่เซ็นทรัลก็ได้ครับ
ค่ะอยากให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการรับบริจาคเลือด
คือต้องเรียนว่าตั้งแต่มีโควิด
ค่ะ
ระบาดขึ้นมานะครับยิ่งยอดโควิดสูงๆเนี่ยปริมาณการบริจาคโลหิตก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผู้ป่วยที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะครับจะเป็นการผ่าตัดอุบัติเหตุหรือว่าการรักษาโรคเกี่ยวกับเลือดก็แล้วแต่ต้องการการช่วยเหลือจากท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สุขภาพแข็งแรงสามารถบริจาคโลหิตได้อยากให้ออกมาบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือความปลอดภัยของตัวท่านเองก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับการใส่แมสป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็มาบริจาคเลือดไม่อันตรายมากนะครับการที่ท่านเดินทางออกมาแล้วก็พยายามหาตัวเลือกที่ท่านคิดว่าปลอดภัยไปโรงพยาบาลก็ได้หรือไปจุดไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเลือดยังคงจำเป็นอยู่ในส่วนของผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวโควิดอาจจะไม่ต้องใช้เลือดในการรักษาแต่ผู้ป่วยปกติที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลอีกหลายๆเคสต้องการเลือดจากท่านมาใช้ในการรักษาอย่างการผ่าตัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับในเรื่องของการบริจาคโลหิตก็สามารถออกมาบริจาคโลหิตได้ก็อยากจะให้ออกมาบริจาคโลหิตกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวิชราวุธแก้วกล้าหาญหรือว่าคุณน้อยนั่นเองค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์ต่างๆนะคะในการบริจาคเลือดวันนี้เอาละค่ะยังไงค่อยคุยกันเผื่อแบบจะมีแบบไปสนใจบริจาคแล้วก็ค่อยคุยกันนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ